แม้วันนี้ไม่เป็นอย่างใจและฉันไม่ได้ต้องการอะไร ให้รู้ช่วงเวลานี้ จะไม่ลืมเลย
สวัสดีครับต้นหนครับรับบทเป็นโปรดิวครับ
ก้อยค่ะ
สวัสดีค่ะคุยลินค่ะ
เย้ค่ะ
แน่ วันนี้พี่ก็เก่งมากเรียกว่าไม่ได้เตรียมใจมาเจอสิ่งนี้แหละ
จริงๆเขาจะมี character เสียงของเขาด้วยแบบหางเสียงหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันจะมีความจริตหรือตวัดของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ติดเถินติดเหน่อนิดนิด
เออก็จะแบบเหน่อนิดๆแต่ว่า
เออติดเนอร์ติดเนอร์
จะเหน่อนิดนิด
เราก็จะมองกันว่าเป็นความธรรมชาติของเขาเราก็จะชอบ
ใช่ใช่
take ไหนที่มันดูธรรมชาติที่สุดส่วนใหญ่ก็จะเลือก take นั้นเนาะอืม
ใช่ใช่ใช่พี่ก้อยเป็นนักร้องที่ไม่ได้มองเพลงเป็นแค่เพลงอ่ะมีการใช้เพลงเป็น tools อย่างหนึ่งร่วมกับ tools หลายอย่างที่พี่มีทำให้ product ทุกอย่างที่พี่มีอ่ะเหมือนทุกอย่างเป็นจิ๊กซอว์แล้วต่อกันเพื่อเพื่อแบบเป็นตัวเขาอะไรเงี้ยซึ่งเป็นวิธีที่ฉลาดนะครับ
คือคือรอบเนี้ยก้อยไม่ได้แต่งเพลงเดียวแล้วก็เหมือนเหมือนแต่งเป็นเซตอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าต้นหนเป็นสายการทำงานแบบเติบโตไปด้วยกันก้อยพูดทุกสิ่งที่ก้อยคิดออกไปกับตนได้แบบไม่ต้องฟิลเตอร์นี่คือจุดที่ก้อยก้อยเลือกทำงานกับตน
บอกได้อีกสิบนาทีเลยเป็นเธอบอกว่าวันนี้
จริงๆก้อยคิดเพลงแบบเซตเพลงเศร้ามาหลายเพลงแต่อย่างลืมเวลาก้อยก้อยรู้สึกว่าก็ว่ามันมี moment ในชีวิตก้อยหลายๆครั้งที่ก้อยรู้สึกว่าเฮ้ยแม่ง magic จังเลยว่ะแต่เราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรไปมากกว่าความ magic เนี่ยคำว่าลืมเวลามันมันแปลได้หลายอย่างมากเลยอะอ่ะบางคนไปต่างประเทศได้ใช้เวลาอยู่แค่นี้แล้วก็ต้องกลับบางคนได้เจอกันแต่ก็ไม่สามารถไปต่อได้ก็รู้สึกว่า magic moment ของแต่ละคนมันมันหลากหลายมากก็เลยอยากเอาแบบ moment เนี้ยมาขยายต่อเป็นเพลงประมาณนั้นค่ะ
อืม ดนตรีมันอาจจะไม่ได้ดูแบบเศร้าแบบโหมแบบอ่า dramatic ไม่ได้เศร้าตะโกนอะแต่ว่าเราเราพยายามฉาบความเศร้าเนี้ยไว้ด้วยความหวานแหละมีความ nostalgia นึกถึงอดีตมีความฟุ้งๆบางอย่างแต่ว่าจริงๆแล้วอะสุดท้ายแล้ว
เหมือนยังมีความขมเบาๆมั้งอืม
ใช่ใช่ใช่เหมือนเมื่อสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วตอนจบของเรื่องเนี้ยคือมันก็ขมแหละ
แต่ก็เป็นเศร้าที่ ที่แบบยินดีอ่ะ
ยิ้มทั้งน้ำตาครับผม
ดี ยิ้มทำน้ำตาประมาณ
อืม
ใช่
นั้นจ้ะฝากด้วยนะคะสำหรับลืมเวลานะคะดูได้ทุกช่องทาง
ฝากด้วยค่ะ
streaming and everything นะคะฝากด้วยนะจ๊ะ
Yeah ฝากด้วยครับผมลืมเวลาโอเค
ลืมเวลาวันนานเท่าไรแค่อยู่ด้วยกันโลกหยุดหมุนไปได้สบตามองเธอยิ้มความทรงจำนี้ไม่หายไปได้ไหม